สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเที่ยวกับเด็กๆตามเคยนะคะ มาเที่ยวที่ถ้ำน้ำแข็งไอส์รีเซนเวลนะคะ เป็นถ้ำน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เขาว่างั้นค่ะ ค่ะ ก็ต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่าระยะทางไกลมากเลยจ้า
ตอนนี้วิกเตอร์จะไปไหนแล้วครับ
จะไปเที่ยว
จะขึ้นกระเช้า จะเดินไปแล้วไปขึ้นกระเช้าครับ ราคาตั๋วเท่าไหร่ บอกเขา แปดสิบสองยูโร แปดสิบสองยูโร สี่คน เอาเหรอ ไปอีกเหรอ อ๋อไป
ค่ะ หลังจากซื้อตั๋วเสร็จก็จะเดินไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่สำหรับไปกับเด็ก <laughs> น่าจะเป็นชั่วโมงมั้งคะนี่
วิกเตอร์ประเทศออสเตรียมันอยู่ใกล้ประเทศอะไรบ้าง
อ่า อ่าลิเทนสไตน์กับ เยอรมนีฮังการี และสวิสซ่าสวิสซ่านิกนัง
อะไรอีก
ค่ะ ที่นี่ก็วิวงามงามอีกตามเคยนะคะ เป็นวิวหมู่บ้านนะคะ มองจากที่สูงค่ะ อันนี้เป็นพักพักยกนะคะ พักเหนื่อยยกแรกค่ะ มันมีหลายยกอยู่ค่ะนี่ ค่ะ เดินเข้าไปได้ครึ่งทางนะคะ ก็จะเห็นทางแยก ระหว่างเข้าถ้ำกับชมวิวนะคะ เราเลือกชมวิวก่อนนะคะ ขาออกมาก็จะกลับมาทางเข้าถ้ำนะคะ เข้าถ้ำออก จากข้างในมาข้างนอกค่ะ ป๊าดเดินทางไกลค่ะ เหมือนพาลูกเสือมาเดินทางไกลเลยค่ะ ลูกเสือน้อยสองคน เอ้ย สองเสือ เดินไปเดินมากางเกงก็หลุดตูดนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้ารีบแล้วใส่กางเกงขาเดฟมาให้ทั้งสองคนเลยค่ะ ไม่ได้ดู ต้องเดินไปอีกไกลอีกเลยนะคะ แนะนำนะคะ ใครที่เป็นโรคหัวใจอย่ามานะคะ ขนาดยังไม่ได้เข้าถ้ำยังหอบแล้วค่ะ เข้าถ้ำอีกหัวใจจะวายเลยค่ะ ค่ะ เรามาเดือนกันยายนนะคะ เป็นช่วงที่อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ใกล้จะถึงหน้าหนาว สงสัยหน้าหนาวคงหิมะปกคลุมไปหมดเลยค่ะ น่าจะน้ำแข็งเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้มา เร็วกว่านะคะ แต่อากาศเย็นมากเลยค่ะ อยู่บนที่สูง ค่ะ ก็ต้องเดินขึ้นบันไดอีกเรื่อยๆนะคะ กว่าจะถึง
มันเหนื่อย
ใช่ มันจะเหนื่อย เอาก็เหนื่อยยัง เดี๋ยวตก เห็นไหมวิกเตอร์ขึ้นไป วิกเตอร์ไม่เหนื่อย ทำไมวิกเตอร์ไม่เหนื่อย อ่ะ เอาก็คันตูดเหรอ ไม่แต่นิดนึง
เป็นบันได
ใช่ ต้องซื้อตั๋วอีกเหรอ จะขึ้นกระเช้าแล้ว หมูเท่าจะขึ้นกระเช้าแล้วครับ ใช่ไหม
ขึ้น
นู่นมีคนเก็บตั๋วเก็บผ้าผ่านทาง
ป๊าดเด็กน้อยบ้านนอกนะคะสองคนกระโดดเข้าลิฟต์ <laughs> บ้านนอกเข้ากรุงค่ะกำลังจะขึ้นไปบนสวรรค์แล้วค่ะชิงช้าสวรรค์นะคะ
โอ้มีร้านอาหารคือค่ะข้างบน
ค่ะก็จะมีป้ายป้ายแนะนำบอกสถานที่นะคะ จุดเที่ยวต่างๆนะคะ ภายในบริเวณถ้ำนะคะ แล้วก็เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ จนเจอรูค่ะ มีรูนะคะ เรียกว่ารูอะไร รูเข้าทางไหนออกทางนั้นหรือเปล่า ค่ะ เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงบริเวณปากถ้ำค่ะ ป๊าด กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เด็กน้อยสองคนให้แอลให้อุ้มว่าซั่นจ้ะ แฮ่งย้านบ่ฮอดอยู่ย้านเด็กน้อยบ่มานำ เด็กสองคนพิชิตยอดเขานะคะ พิชิตถ้ำค่ะ ค่ะ ต้องเดินต่อไปอีกนะคะ เดินไป เดินไปกางเกงกะหลุดดากหลุดดากเนาะของเด็กน้อย ใส่ขาเดฟมานะคะ มื้อนี้บ่ได้สังเกตว่ามื้อเช้าฟ้าวหลาย หยิบได้ใส่เลยค่ะ รีบไป แต่ป่านยังสายอยู่นะคะ ค่ะ เดินต่อไปนะคะ
ยังไม่ถึงสักที
เขาบอกว่าเวลาเข้าใช่ไหมจะมีเอ่อบันไดยาวๆเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเอ่อ
ขั้นเหรอ
ขั้นใช่
เฮ้ย
เขาเขาบอกเขาเมื่อกี้เขาบอกเราโชคดี
ลงหรือขึ้น ลงหรือขึ้น
ขึ้นแล้วก็ลง
โอ้
ค่ะ มาถึงหน้าทางเข้าแล้วนะคะ เราก็ต้องรอต่อไปค่ะ รอผู้บ่าวเสื้อแดงสองคนพาเข้านะคะ ระหว่างรอก็นั่งเล่นกินลมชมวิวกันก่อนเด้อจ้า
เต้นก่อนเข้าถ้ำเหรอ ว้าวอุ้ยวิกเตอร์จะไหวไหมในนั้นมันหนาวมากๆหืมโอ้ยออกกระเต้นชูดูดูชูดูชูจุดชูดูชูจุดอุ้ยสนุกเลยเดินขึ้นมาบันไดความสูงขนาดนี้ต้องขึ้นบันไดยี่ต้องมันขึ้นตึกยี่สิบเจ็ดชั้นโดยบันไดนะคะนี่ฟาดวิกเตอร์ควันออกจากปากไหม
ใช่
ไหนปากเหม็นหรือเปล่า
ป๊าด
อย่าแยก
เห็นตะเกียงกะขาสั่นแล้วนะคะ บรรยากาศข้างในคือสิม่วนกรุบเนาะค่ะนี่ ขนาดข้างนอกยังประทับใจแล้วจ้านี่ ค่ะ ถ้ำนี้เขาอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ เขาให้ใช้ตะเกียงนะคะ ตะเกียงเหมือนสมัยโบราณเลยนะคะนี่ เป็นตะเกียงพายุนะคะ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือมาสิไปหากบหาเขียดคือสมัยแต่กี้แท้น้อบาดนี้พี่น้องพากันเฮ็ดหยังน้อ
Also had to turn around. It is not only the thickest ice of the cave, but also the steepest. twenty-five meters of pure ice is in front of us. And at some points, the Great Ice Wall has an incline of seventy degrees. The first time it was climbed was in this ice figure right here is called Hymir's Castle. And it is one of the biggest and oldest ice monuments of the whole cave. It has a perimeter of about forty meters, and it's about ninety years old. It got so big because right above it is a huge crack where a lot of water runs through each year. And you can actually see the forces of wind also makes this cool, uh, wave effect above it. And the name Hymir comes from an ice giant from the northern mythology.
ป๊าด หนาวคักพี่น้องเอ๋ย ใครไม่อยู่ในจุดเยือกแข็งแบบนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ว่าทรมานมากเลยค่ะ อยู่เกือบชั่วโมงนู่นค่ะ เดินจนขาจะลากอยู่บันไดชันชันจ้า
Aber das Eismonument an sich zählt zu den größten und ältesten der ganzen Höhle. Sie hat einen Grundumfang von ungefähr vierzig Metern und wächst seit neunzig Jahren heran.
Мне кажется, цунами.
Zudem hat die Höhle hier eine Engstelle.
Мне кажется, цунами
Jetzt bläst der Wind hier extrem stark und kühlt das Schmelzwasser wieder ab, was direkt von oben kommt.
не надо. Мне кажется, рано.
Aber der Wind ist nicht nur da, um das Schmelzwasser abzukühlen, er bearbeitete die Figuren auch an manchen Stellen.
พี่เอาไปด้านนู้น
Also diese riesige Kerbe wurde alles ausgeblasen vom Wind.
อ่า
Der Wind macht auch diesen coolen
อืม
Geste. Die Höhle ist übrigens nach hundert Jahren geöffnet. Und seit neunzehnhundertzwanzig machen wir hier Führungen, aber es hat sich viel über die Zeit getan. Zum Beispiel gab es noch keine Seilbahn, muss also erstmal zu Fuß hinaufgehen, dauert natürlich zwei Stunden. Dann gab es auch keine Wege in der Höhle drinnen. Hätte es Wege
ค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจฟังนะคะ แต่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ ก็ถ่ายรูปแก้เขินไปนะคะ รัวๆค่ะ กับเด็กๆค่ะ สวยงามและงดงามมากค่ะที่นี่ค่ะ ค่ะ กำลังจะออกจากถ้ำแล้วนะคะ ตอนนี้หนาวมากๆค่ะ เย็นยะเยือกยะเยือกยะเยกในใจเลยค่ะนี่ ไฟรองเท้าช่วยชีวิตนะคะ เพราะว่าในนั้นมืดมากเลยค่ะ กับไฟฉายโทรศัพท์ ปกติเขาไม่ให้เปิดนะคะ น่าจะเขาอนุโลมเพราะว่ามีเด็กค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินออกจากถ้ำนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอเยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ารีบออกนะคะ เพราะว่าตอนนี้หายใจไม่ค่อยสะดวกปอดแล้ว ตอนออกนะคะ ก็มาแวะที่ร้านอาหารต่อนะคะ ค่ะ พอเสร็จก็พากันลงกระเช้าเหมือนเดิมค่ะ ก็โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า